เพลงต่อไปนะครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับจากพี่ที่ตอนเราอยู่โมโนมิวสิกนะครับก็เป็นพี่ชายที่อบอุ่นและแสนดีตลอดเวลากับพวกเรานะครับขอเชิญพี่ปั้นแบชเชอร์ครับเอาเสียงตบมือหน่อย มาหล่อเข้มเลย มาหล่อ เดี๋ยวให้ปั้นใส่ไมค์เดี๋ยวปั้นพูดนิดนึง ไมค์แดงด้วยวันนี้
สวัสดีครับสวัสดี
นี่
เพื่อนเพื่อน SPF ครับผม
นะ วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกแบบมาที่ Kimleng Audio
ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกโอ้โห ของเยอะมากเลย แล้วก็
ซื้อของเขาบ้างนะ
น่าใช้งานมาก
<laughs> ซื้อของเขาบ้างซื้อของเขาบ้าง
<laughs> เดี๋ยวจะมาเป็นลูกค้าครับใกล้บ้านด้วยครับผม
มาอัดเพลงได้ มาอัดเพลงได้
แน่นอนครับผม
เอาเดี๋ยววันนี้จะมาขออนุญาตเล่นเพลงพี่ปั้นหนึ่งเพลง
ได้เลยครับ
ครับเอาเลือกเพลงนี้เป็นเพลงตอนที่เราอยู่โมโนด้วยกัน
ช่วงนั้นเราไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันบ่อย
ก็มีแบบได้ไปสนุกเล่นแจมกันด้วยอะไรครับ
ใช่ครับผม
ก็เพลงนั้นชื่อว่า
คนไม่ใช่
คือไม่ใช่
คือไม่ใช่ครับผม
ลองฟังดูครับ
คนหนึ่งยังทำทุกทางเพื่อความรักจึงคอยทุ่มเททุกอย่างอยากเป็นคนสำคัญอยู่ในสายตายังหวังรอสักวัน แต่อีกคนกลับไม่สนใจ ทำอะไรก็เหมือนว่าไม่ต้องการยังไม่เคยเห็นใจไม่เคยหันมา ช้าอยู่อย่างนั้นยิ่งใกล้เธอแค่ไหนก็ยิ่งเหมือนเป็นแค่ลมพัดยิ่งฝันและยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บทรมานเหนื่อยพอแล้วที่พยายามทำให้เธอรักแต่ไม่ได้ ให้รักเธอถึงหัวใจคงไม่พอรู้แล้วว่ารักไม่มีความหมายเพิ่งเข้าใจ ว่าคนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี คนหนึ่งให้ทั้งหัวใจ แต่อีกคนโยนทิ้งมันไปให้ห่างคนหนึ่งยังเฝ้ารออีกคนละเลยไม่เคยจะรักยิ่งใกล้เธอแค่ไหนก็ยิ่งเหมือนเป็นแค่ลมพัดยิ่งฝันและยิ่งฝืนก็ยิ่งจะทรมานเหนื่อยพอแล้วที่พยายามทำให้เธอรักแต่ไม่ได้ ให้รักเธอทั้งหัวใจ คงไม่พอรู้แล้วว่ารักไม่มีความหมายเพิ่งเข้าใจ ว่าคนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี เหนื่อยพอแล้วที่พยายามทำให้เธอ รักแต่ไม่ได้ ให้รักเธอทั้งหัวใจคงไม่พอรู้แล้วว่ารักไม่มีความหมายเพิ่งเข้าใจ ว่าคนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี คนไม่ใช่ ให้มันรักเท่าไรก็ยังไม่ใช่อยู่ดี
Sound ในหูออกมาครบครับ ทุก track ที่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็น Data หรือว่า Playback เนี่ยมันก็จะออกในหูออกมาครบทุกย่านนะครับ แล้วก็ metronome กลองกีตาร์ร้องทุก track ออกมาครบในทุกย่านนะครับ มันก็จะชัดเจนและเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นในท่อนอะไรต่อไปแล้วมันก็จะเกิดความแม่นยำมากขึ้นครับ ความผิดพลาดน้อยลงครับผม
แล้วในส่วนเสียงเบสเป็นไงบ้างครับพี่
เสียงเบสละมุนมากครับ นุ่มลึกเข้าทางฮะสายลึกสายดี
คนหนึ่งยังทำทุกทางเพื่อความรักจึงคอยทุ่มเททุกอย่าง